ไปต่อ ลงจ้ะ
ไม่ทำทางมันทำปักกดอยู่ เนี่ยมีทางปัก
อ๋อ เคยมีพระมาธุดงค์ โอ้ย นี่ไง เห็นไหม มีพระขึ้นมาธุดงค์อยู่
ถ้ำคน
ต้องเอาเสียบไว้ยังไงหินถึงเกาะอยู่อย่างนั้นสังกะสีทุกคนเห็นแผ่นสังกะสีไหม โห แสดงว่าทำมาไว้จนแบบ มีหลายคนหลายองค์มีพระหลายองค์ที่ขึ้นมา ลึกเลย มองงี้ลึกนะจ๊ะ ก็เดินไปไหน
หาเลาะให้หมด โอ้เห็ดไข่ ตัวเนี่ย เอาไข่ไข่ เห็ดตะไคร้เนี่ย
โอ้
ที่จะโดนไปให้ฮะ
อ๋อ เมื่อวานยาโดนเอาไปให้
เออ ที่เขาจีไปให้อ่ะที่ปนให้แม่อ่ะ โอ้กำลัง บานเลย เป็นเจียม
ถนอม
เป็นแจม หอมนะดมหอมจะหอมไหม เนี่ยเขาเรียกเห็ดตะไคร้เนี่ยแพง
แพง
นี่ดอกจูมมัน นี่ดอกจูมๆสวยๆนี่เห็นไหมตะไคร้ นี่เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าไม่มาเราไม่ได้นะเนี่ย แจมได้ผลนะครับตอนนี้
เมื่อเช้าก็ป่นให้แม่เขากินอยู่แต่ว่าที่ยาด่วนเอามาให้
เขาลงไปบิณฑบาตด้วยนะ
พาเที่ยวก็ได้เห็ด
เห็ดตะไคร้มันออกหอมจะออกเป็นกลุ่ม
ฮะออกเป็นกลุ่ม
เจอก็หนึ่งก็ได้สองสามเลย แล้วเห็ดละโงก
เห็ดเต็มถุง <laughs> พาเที่ยวได้เห็ดไม่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดนะไม่ได้คิดว่าจะได้เห็ด
พอแกงเลย
พอดีแกง
อิ่มแรงเลยอ่ะ
<laughs> อยากได้นักหนา
เหลือหน่อไม้